คือ MOU ที่ทำกันครั้งแรกนะ มันเป็นมี 23 ข้อ ใน MOU ที่ทำกันเพราะว่าทั้ง 8 พรรคสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกนะฮะแล้วก็นโยบายที่23 ข้อก็เป็นนโยบายของพรรค ก้าวไกลทั้งหมดนะฮะตอนนี้ ทางพรรคก้าวไกลก็ส่งไม้ต่อให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นคน แกนนำจัดตั้งรัฐบาล แต่ว่า MOU เดิมเนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้เลย ต้องให้พรรคเพื่อไทยให้ทำใหม่ หรือจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทย เพราะมันเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยที่จะจัดตั้งรัฐบาล อาจจะไปเอาพรรคไหนเข้ามาร่วมหรือว่าจะเอา ยังยึดมั่นอยู่ใน8พรรคเดิมมันก็ได้ นะหรือว่าจะเอาพรรคอื่นๆเข้ามาร่วมให้ได้เสียงครบ375เสียง ก็สามารถที่จะทำได้นะฮะเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทย
การที่ต้องพูดตรงๆคือการที่ฉีก MOU เดิมไปและร่างใหม่เนี่ยมันจะไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ใน8พรรคใช่ไหมคะ
ตัวนี้ก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะฮะ ก็จะยึดถือเอาร่างเดิม มาเปลี่ยนแปลงแก้ไขจากสนับสนุน ให้ นายกของพรรคเพื่อไทย แล้วก็เอาพรรคเดิมมาเป็นแนวร่วมมันก็ยังก็เหมือนเดิมอยู่นะฮะแต่เปลี่ยนข้อความเท่านั้นแต่ผมที่ผมเสนอบอกว่าเพราะใน MOU เนี่ย ผมได้อ่านดูทบทวนดูแล้วมันเป็นของพรรคก้าวไกลทั้งหมด นะฮะตอนนี้ก็มาเปลี่ยนมาส่งไม้ต่อให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็ต้องมาทำใหม่ จะ
ในการประชุม8พรรคนี่จะมีการคุณเชาวฤทธิ์เองจะมีการยกข้อนี้ขึ้นมาหารือในที่ประชุม8พรรคไหมคะ
ก็จะหารืออยู่นะฮะจะหารืออยู่ นะ
แล้วเรื่อง312เสียงเนี่ยค่ะถ้าตอนนี้ถ้ายังคง312เสียงก็ไม่พอต่อการสนับสนุนในการโหวตเรื่องนายกเห็นควรว่าควรจะดึงพรรคไหนในส่วนมุมส่วนตัวค่ะควรจะดึงพรรคไหนเพิ่มมาเป็นพรรคที่9พรรคที่10ไหมคะ
อ๋อ ก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะเพราะทั้ง8พรรคก็มอบให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำให้เป็นคนประสานกับพรรคการเมืองอื่นๆหรือทั้งวุฒิสภานะฮะ ก็ให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเป็นคนประสานนะฮะ
ไม่ติดใช่ไหมคะว่าจะเป็นพรรคไหน
ทางไม่เป็นไรฮะทางพวกเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกครับเรามอบให้กับพรรคเพื่อไทยไปหมดแล้ว พรรคเพื่อไทยก็ต้องไปทำตามที่ได้รับมอบหมายจาก8กลุ่ม8พรรคด้วยกันครับ
แล้วมองยังไงที่ทางพรรคก้าวไกลเองออกมาบอกว่าเพื่อไทยในการเจรจาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการยืมมือเพื่อนเพื่อที่จะผลักก้าวไกลอะค่ะ
เราคงไม่อย่างนั้นมั้งเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็จะเชิญ พรรค ที่ต่างขั้วนะ5พรรคเข้ามาปรึกษาหารือหาทางออกเนี่ย ก็จะให้ทางพรรค 4-5 พรรคกันให้คำแนะนำว่ามันมีปัญหาอะไรที่จะติดจะให้ทาง8พรรคนี่แก้ไขอย่างไรบ้างอะไรในลักษณะแบบนี้นะฮะ